ใกล้เป็นความจริงแล้ว วันนี้ คืบหน้าไปเยอะ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ วันนี้ช่างก็เริ่มเก็บรายละเอียด หลังจากที่ติดตั้งเป็นรูปร่างแล้วก็มีงานเก็บรายละเอียดรอยต่อรอยฟองน้ำแบบนี้เป็นงานเก็บ ซึ่งพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็จะเป็นงานสีนะทาสีขาวเสร็จเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว ที่ตรงนี้ที่ดินสำหรับบ้านสวน พร้อมรั้วคาวบอยอย่างดีเลย พื้นที่เนี่ยหนึ่งล็อกสี่ห้อง หนึ่งร้อยตารางวาเนี่ยดูผิวเผินนี่ก็คือกว้างมากเลย พอเย็นๆเรามาตอนนี้ประมาณบ่ายสามกว่าๆเนี่ยมันจะมีร่มเงาจากต้นไม้ ซึ่งทำให้บรรยากาศนี้ร่มรื่น ก็เย็นๆก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะตอนนี้ ล็อกแรกก็ใกล้เสร็จแล้ว แปลงที่ตรงนี้ยังมีว่างอีกประมาณ สิบเอ็ด ล็อกก็ได้ปรับพื้นที่ แล้วก็ทำถนนทางเข้าเนี่ยกว้าง หก เมตร แล้วก็ทำเป็นรั้วคาวบอย กั้นเป็นล็อกๆแบบนี้เลยนะ ก็มีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา
แล้วที่ดินตรงนี้ยังมีว่างไหมแบ
ตรงนี้ยังมีว่างอีกครับ ว่างเพียงแค่ สิบเอ็ด ล็อกเท่านั้น ราคาเนี่ยถูกมากเลยเด้
ราคาเท่าไหร่แบ
ราคาเนี่ยเพียงแค่ห้องละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้น
โอ้
ห้าหมื่น เนี่ยเราเราทำรั้วให้แบบนี้เลย อ่า
ให้รั้วคาวบอยอีกใช่ไหมแบ
ใช่รั้วแบบนี้เลยรั้วคาวบอยอย่างดีเลย
ให้เลย
ให้เลย เออ
ห้องละห้าหมื่น
ห้าหมื่น บาทนี่ต่อห้อง
ต่อห้อง
อ่า ราคาถูกมาก
แล้วก็ให้รั้วคาวบอยอีก
ใช่
อ๋อ
เออก็หนึ่งล็อกมีสี่ห้อง อ่า ก็คือยกยกเซตแบบนี้เลย
กว้างมากนะแบ
ก็สามารถที่จะสร้างบ้านพร้อมบริเวณ นะ
ฟิลบ้านสวน
เป็นบ้านสวนมีบริเวณกว้างๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าบ้านหนึ่งหลังแล้วก็เต็มพื้นที่แล้วก็ไม่มีบริเวณเนี่ย มัน
อันนี้เราจัด
มันอึดอัดอ่ะนะ
อันนี้เราจัดทำเป็นแนวมีบริเวณ
ทำเซตให้เลย ใช่
อืม
จัดเซตให้เลย พร้อมปลูกบ้าน ก็คือ
ใช่
ลูกค้าเนี่ยสามารถปลูกบ้านตามใจตัวเองเลย ในพื้นที่ที่มีบริเวณกว้าง แบ่งสัดส่วนเป็นพื้นที่บ้าน พื้นที่พักผ่อน อ่า อาจจะมีบ่อ บ่อปลาเล็กๆ จัดสวน สนใจเนี่ยทักแบงคอลิมาได้เลยนะครับ ไม่ทักมาเนี่ยถือว่าพลาดมาก พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เลยครับ